เอาสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ เออนะ วันนี้ก็มีข่าวนะ มีข่าว เอ่อหลังจากนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ในนิทานเรื่องนี้เนาะ เอ่อได้ส่ง เอ่อเอกสารหรือ คำนวณความเสียหายนะครับนะ เอ่ออย่างละเอียดรอบคอบนะครับเนาะ อืม แล้วส่งให้อัยการทีนี้ เออส่งให้อัยการวันนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เอฟ ซี นะ แล้วอัยการ จะส่งต่อ ในวันที่ ยี่สิบแปด <laughs> ส่งต่อไปไสแล้วบัดนี้ความเสียหายนี่ น่าจะส่งต่อสู่ศาลหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี นะ ความเสียหายมันเท่าไหร่ อ่าแม่นบ่ แล้วจะได้ประกันตัวเท่าไหร่ <laughs> ค่าปรับมันเท่าไหร่ในบัดนี้โอ้ยนะเจ๊ขำอย่างเดียวจันทบุรีจ้า <laughs> กรรมเวรมีจริงบอกโอ้ยเออรับบทหนักแล้วโอ้ยจังหนักบ่หนักแหละครับ หนาวเดือนห้า <laughs> เออ ลองดูแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ก็ลองคิด สองงานสองปีกว่า รอลงอาญา แล้วนั้นมันห้าไร่ทีนี้ เออ นะ เขาจะเมินอะไรครับ อ่าหัวหน้าพยัคฆภูมิว่ายังไง อ่าเขาจะประเมินอะไรครับตามอะไร ตามธาตุดินที่มันเสียหายไป ที่ไปเปลี่ยนแปลงสภาพดิน อ่าแล้วก็เข้าไปบุกรุก อ่าในพื้นที่โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ไม่มีการสวมทรงสวมสิทธิ์นะจ๊ะ อ่าที่ตรงนั้นไม่ใช่คอทสค่ะ ชัดเจนไหมคะ อีเวน อีงอก อ่าโอ้ย อยากฟอกดำให้เป็นขาว โอ้ยอยากฟอกให้ลูกนอกไส้ อ่ามันจะได้ไหมจ๊ะ <laughs> เอาเตรียมเงินไว้เด้อบัดนี้เด้อเด้อค่ะเด้ออืม วันที่สิบแปดนี่ราคา อืมเหลืออีกวังสิบมื้อนี่ราคาเด้อ เอาเจริญพรเด้อ เออ สินอนหลับบ่เด้พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าจะมีคนนอนหลับไหมคะ อันนี้แปลงที่หนึ่งนะจ๊ะที่ปักป้ายค่ะในนิทานเรื่องนี้นะจ๊ะ อืม <laughs> หาไร่หกไร่แล้วเบิ้งเอาแล้วครับ นี่นะคะ เราขุดสระค่ะเพื่อกักเก็บน้ำนะคะ น้ำมันมาจากไหนครับ มันมาจากด้านบนค่ะ โอ้ มาจากป่าต้นน้ำเนาะใช่ไหมครับ ค่ะ นะ แล้วน้ำมันไหลไปไหนครับ ไหลไปด้านล่างค่ะ แล้วด้านล่างได้ใช้น้ำไม่รู้ค่ะ เพิ่นกักเก็บน้ำเพิ่นน่ะ ทำสระไง ห้าสิบคูณห้าสิบเมตร ขุดยาด้านบน ติดกับตีนเขาค่ะนะ แล้วเขาจะคำนวณคิวดิน คิวดินจะได้ละบัดนี้ จากที่อะไรครับ อ่า ตรงสันน่ะ เอ่อ ตรงคูสระน่ะนะ ความสูงมันเท่าไหร่ ความกว้างมันเท่าไหร่ ว่ามีดินเอาดินออกไปไหม เอาดินออกไปลักทรัพย์อีกทีนี้เอามึงตายอีก <laughs> โอ้ยครับไม่อยากจะพากนะ ไม่อยากจะเอ่ยนะครับเนาะ อันนี้แปลงแรกนะจ๊ะนี่ เออแปลงที่สองตามมาติดๆจ้านะจ๊ะนะ เออ แปลงแรกนะนี่ <laughs> เออ แล้วสิ่งที่สำคัญ สองไร่โดนไปเท่าไหร่รอลงอาญาเท่าไหร่สองปีกว่าใช่ไหมค่าปรับเท่าไหร่ แล้วอันนี้ล่ะครับ มันกี่ไร่กี่งานล่ะจ๊ะทีนี้ ฮะ กี่ไร่กี่งานตอนนี้เศร้าแล้วครับ เศร้าแล้ว <laughs> เออ ไปเที่ยวก็ไม่มีความสุขหรอกครับในนิทานเรื่องนี้ รับกรรมรับเวรไปซะ เออ พลังรักกิดินดิสลักเบิดครับ พลัง <laughs> เออรักที่ดินหลวงมาขายอีกวันนี้มึงตายอีกทีนี้ <laughs> เออ บันเทิงแน่นอนครับงานนี้นะครับ <laughs> โอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี อันบ่แม่นเขาซ่าเด้อค่ะเขาคำนวณให้มันละเอียดเด้อให้มันเป็นธรรมเป็นกลาง ทั้งสองฝ่ายนะคำนวณจากไหนครับ ก็จากกรมป่าไม้สิครับ แล้วก็ส่งต่อให้อัยการสิครับอัยการจะส่งต่อไหนครับ ส่งศาลสิครับเออแล้วก็อะไรครับ ความเสียหายมันเท่าไหร่ แล้วจะใช้เงินประกันเท่าไหร่ เออ ก็จะประเมินเท่าไหร่ล่ะทีนี้ จะเสียค่าปรับเท่าไหร่ล่ะจ๊ะ เขาเขียนละเอียดเบิดแล้วค่ะ เออ บันเทิงแล้วค่ะ พี่กิมมี่สวัสดีคุณเทียนสวัสดีครับ คุณจุภาวอะไรพี่คำใหม่ คุณข้าวหอม <laughs> มันซ่านี่ล่ะเขาคำนวณอยู่เออรอดูความบันเทิงวันที่ ยี่สิบแปด มีนา หกแปด จ้า ความบันเทิงเด้อจ้า ถ้าเบิ่งเด้อ <coughs> อย่าลืมอย่าพลาดนะจ๊ะ อย่าละโอกาสของท่านนะจ๊ะ อืม ได้ไหมล่ะ พี่ชาชนกสวัสดีครับ <laughs> <laughs> อืมเขาจะส่งสายบันนี้ส่งศาล ศาลก็อะไร ศาลก็จะให้ประกันตัวเท่าไหร่ล่ะทีนี้ และจะให้เสียค่าปรับเท่าไหร่ล่ะทีนี้ เออ จะให้จำคุกเท่าไหร่ล่ะ แล้วแต่ดุลพินิจของศาลบัดนี้ เออ ใช่ไหมล่ะ จ้าสิทาเพิ่นว่ายายเจ็ดเก้าสวัสดีครับคุณเพียร คงไม่กลัวหรอก ช่างตั้มเขามีเงินเป็นสิบล้านไว้สสกันยังโดนนะคะเด้อนะเขาเฮงหลายก็สิบล้านล่ะค่ะเขาเป็นพันล้านบุญค่ะสสกันยังโดนค่ะนะ เออ เห็นบ่ เออ <coughs> เออ เป็นไดบัดนี้มื้อนี้ได้เขาส่งได้พี่น้อง เอฟ ซี เออ ประมวลความเสียหายเรียบร้อยแล้วเด้ เออ แล้วอัยการสิส่งไสก็ส่งศาลเท่านั้นตัว เออ เขาเสียศูนย์นะคะ เอา เขาเสียไปบ่ได้เกี่ยวเลยค่ะ อันมันอาญาแผ่นดินนะคะ สู้กับไผครับ สู้กับรัฐครับ เออ สู้กับรัฐกับหลวง อัยการเป็นโจทก์ค่ะ อืม พูนป่าไม้เขาก็ส่งมาเรียบร้อยแล้วน่ะ เขาคิดค่าคำนวณความเสียหายมาตรานั่นมาตรานี่ค่ะ เข้าใจบ่ อืม กูจำได้แต่มาตราสิบสี่นั่นล่ะ <laughs> เออจำได้แต่มาตราสิบสี่เด้อค่ะเด้อเออมาตราอะไรเป็นหางเบาเลยค่ะจากมาตราหยังตัวมาตราก็จื้อบ่ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เพิ่นบ่ได้เปิด เพิ่นบ่ได้เปิด Google เบิ่งเด้อบ่ได้คือทนวยบางคนนะคะ เออ ใช่ไหมล่ะ สมบัติของชาติและพวกเรานะเออ ใช่ไหมล่ะ นะ จะใช้เงินประกันเท่าไหร่ล่ะบัดนี้ แปลงแรกนะคะนี่ แปลงแรกเด้อค่ะเด้อนะ ในนิทานเรื่องนี้ค่ะ อัญญาดินเด้อค่ะ ใจเย็นๆนะ อย่าแตดสั่นนะจ๊ะ <laughs> หนึ่งล้านขึ้นไปก็บันเทิงแน่